สบายดีพี่น้องสบายดีตอนสวยเด้อมาเด้อกินข้าวสวยนำกันพี่น้อง
สบายดีพี่น้องกับสบายดีเนาะ กัปตันกับมาเห็ดเนาะพี่น้อง สุกเหล็ก
มื้อนี้อาหารดีมื้อนี้
<laughs> สุกเหล็กพี่น้องเคยได้ยินสื่ออยู่บนเนาะสุกเหล็กเนาะ
ลาบขม
ภาษาอันคนไทยก็เขาพี่แต่ห้องอันก้อยเนื้อ
บ่แม่นบ่ลาบขม
ก้อยเนื้อนะพี่น้องเนาะ
ลาบขมต้มแซ่บเพิ่นว่า
ก้อยเนื้ออะไรก็ ก้อยก็สิเป็นแบบว่า <coughs> หั่นไปตอนน้อยๆเนาะ อันนี้สุกเหล็กนอนพี่อ่ะอันนี้
ส่งเล็กนอนพี่อ่ะป้าบ่าวกัปตันจะสวดจาน
<laughs>
ปิ้งก็สวดจานนะพี่น้อง
ปิ้งให้แม่น้องลิงมัก
มื้อนี้สาวแพงจัดหนัก ไก่ก็ว่าวก็มาถอดด้วย
อ้าวคือจะกินบุเดียวว่ะบาทนี่ปักหลายหลายหนึ่ง มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อบาทนี่ใส่ละปลาเมาเด้อล่ะ
เนื้อก็เข้ามาส่งแต่เช้าผู้เพื่อจะได้กินนะพี่น้องเพื่อสิหั่นแล้ว10 โมงพอดี
มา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  เคยเฒ่า
พักเต็มถาดพี่น้อง
ลุยก่อนลุยก่อน
มามาได้
โอ้ย
น้ำก่อนหาน้ำ
เคยเฒ่ากันอย่างก็เยี่ยวก็เยี่ยว
ไปป้านข้างหน้า
หากนมาแต่อัดนำหน้า
กินนำกันได้มันอย่างแซ่บ แน่ขาดพักนางเลยอย่าง
มื้อนี้ ดำหน้าแล้วเนาะพี่น้องสาวแพงจัดอาหารแซ่บๆสู่กันกินเนาะ
เฮ้ยการเสียบปลาลุ่มนะ
พักกระแย่งฟ้ามันคืองามเหรอวะ เป็นแต่อย่าเน็บ
จะกระแยงบ้าน งามอันนี้เฮ้ย
เออมันติดไว้เลยไอ้บอย
เฮ้ย
นี่มันเน็บไว้
เน็บใส่ซื้อมันก็ติดเราได้พักกัน
เน็บไว้แล้ว
สบายดีกินข้าวนำกันได้อพี่น้อง
แต่มันสีขาวตัวนั้น
โอ้
เฮ้ย มันมีซองสายพันธุ์เลยมีใบเหล่กับใบขาวเนี่ยนะ นี่ละแม่ไปเอาน้ำต้มก่อน
ไปดีพี่น้อง
อ้าว
ไปป้านข้างหน้ากับมีแต่หีดกำกินหมักพริกซื่อ
เนี่ย
ๆมัน
อ้าวมันคือ
เอาไปได้ก็ซีดขึ้นมาแล้วเจ็บปบปบเนาะ มันใส่แห้งขำเนี่ย
อย่าเอาตีนไปเหยียบตัว
บ่ได้เหยียบห่วยบางเทื่อมันก็ต้องเหยียบเพราะมัน
เอาพัดลมเป็นยังเมื่อคืนยังเปิดได้ไพ่ดับบ่
ไฟมันเป็นน้ำไฟ
โอ้ไพ่ดับ
เป็นน้ำปากมันเหมือนน้ำไฟ
มามา ใครยังมาอิ่มมาไว้
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเนาะ
สบายดีพี่น้องโอ้
อย่ามาพี่ลูกอย่ามาพี่อย่ามาอีกอย่ามาอีก
ปลาลูกเลย ปลาลูกปลาหลาน
อีลาอย่าบังกล้องอย่าบังกล้องอย่าไปทางน้องบอสเถอะเออ
เอาน้ำออกที่หลัง
มาพี่ โอ้ครอบครัวใหญ่เมื่อนี่ บ่าวแพงก ำลังมาพี่น้อง
นี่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 ยังนี่
กินกับข้าวเด้อลูก ลิง
เอาของให้ลูก
มองดูพระสิกินเก่งกว่ากัน
อืม
สามคนน่ะพระสิกินเก่งกว่ากัน
นั่งดีกินดีๆ ป้าลุงมันเบิ่งอยู่ อืม น่ะเห็นบอกลิงลิงกินเอง
ข่าวเลยลูกจกเอา
เอาเออจกขี้ขาวนำ
กินข้าวเองเยี่ยมเก่ง
<coughs> อ้าว อีหลาเด้ซะ จกให้อีหลานำ
เอง
บ้า
บา
มันปอดมันบอกกิน
ขาวเหรอขาวบ่ละ
โอ้โห
เอาห้ามยังยืดตกเหล็กอ่ะ
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อบ่ไหว
ยังหั่นแหละบักหลายหนึ่ง
ไปถูอ่ะก่อน
เอาไว้
งับ
เอาไว้บ่าวแพงนำ
ทำยังไงไม่เข้าสูตรเลย
แถวอยากงับบ่ได้
อืมโอ้สดสด บ่สดบ่คักเลย
ถึงทางไหนอีกล่ะ
เออ
นั่น
กล่องปิ่นบ่
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดปล่อย
นางลงลูกมันบังกล่องหยานางลง
นั่งลงนั่งลง
ตัวข่อยยัดไปใส่เตียงออกไม่เลย ออกหามกับแตง
หลายงานไม่ได้แค่แหลมโอ้
หลาก็ออกมาเนาะ
ได้ยังไม่ได้ เอาให้ลูกอ่ะ
เอาไปลูก
ได้ยังบ่ได้มันแขวเอียนบ่
<laughs> อีหลาหยำบ่ได้มันแขวเหียน นั่นแหละกินขนมหลายน่ะ
ลูกอม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อืม
จะแม่นอีหยังบลึมบึมบ่ำโอ้ย สมาชิก โอ้ย ให้เคยเฒ่าเลี้ยงเด้เนาะเบิดนี่เนาะ
น่ะอย่าเฮ็ดลูก
เบิดผู้หนึ่งละผู้หนึ่งเบิดผู้หนึ่งละผู้หนึ่งอุ้มเขานอน
เบิดกะโหลกละที เปียกโอเปียก
โอ้ไผปรุงวะคือจืด
อ่ะทูลูก
ต้มจืด
สบายดี
ทูยาแล้ว
ป่าลุง
สบายดี
อืมเออ
สบายดีงาม
เพิ่นนั่งลงมาเวนเพิ่นอย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ดน้อง อย่าเฮ็ดบักลาอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
พี่มาพี่
ทุทุ
ทูจ้าก่อน มาดี
ไผหยำยังก็จืดมา
สบายดีไหมสบายดีป่า
ทูจ้าแล้วบ่ค่อยฮู้ บายดียกมือปั๊บ
อืม เออนางนกปลาลุงบ่
คุยน้ำพ่อใหญ่แม่ใหญ่ดู
อืม
ทู
ห้องอยากเขาเกาะเหมือนอันบืนไปใส่เกาะ
อ่ะลูกอ่ะ
มาอย่าเด้ออย่าเด้อ
หอน
น้องก็เมาท่านมาบ่
มา
มันมาแล้วนะจักไปใช่ละ
ไปแล้ว แน่ แซ่บ
เก่ง
แน่แซ่บ
เก่งเก่งเก่ง
ดิบบ่มีเนาะบ่ได้ซอยใส่น้ำ
เออตะกี้ว่าสิป้าพริกดีมาซอยอ่ะมันบ่มี
อันเนี้ย
นี่เยอะ
หำหำ หำ บอส
กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อข้าวเช้าก็สิเป็นข้าวเพลนั่นแหละ
เห็นเจ้าของบ่ เห็นแต่หัวน่ะ
อะลูกอ่ะนี่นี่นี่ หำ
เออ นี่นะ เอาบวกมาให้เนี่ย
พี่บวงนั่นละ
ลิงสูตรเอง
ระวังลมลวกปากเด้อ
มันเย็นละมั้ง
อ่ะปากกว้าง
<coughs> จากอีหยังอารมณ์บ่เห็นว่าผ้าขาวบัดมีแต่เด็กๆอ้อมนะ
สามกุม สามหัวใจ อย่าเฮ็ดลูกพี่มาเอาพี่มาทำนะ สูตรเองบ่เป็นนะ เอาเนี้ย
มันก็หนังงามเลย
มีแต่หัวไหล่ซ่าอยู่เด็กน้อย มีแต่ผู้เป็นตาแพง
นี่ขัว บัดมาแซ่บแบบจกยกมือบัด
เยี่ยมเออ
เยี่ยม
<laughs> ปูมือแนวใดแนวนั้นโอ้
หมอยกบ่เป็น
ปูมือไปอีกเลย
ง่ายง่าย
มาอยู่น้ำหยาเด้อ
ป้าตัวมีแต่ผู้เป็นตาแพงแต่
มาอยู่น้ำหยาอยู่น้ำอีหลาเด้อ
กูมู่กูมู่
ลิงลิง
เย่เย่เย่บุญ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 
เอามาอยู่นำกันดิแนวนี่
แม่ผมมาหน่อยไหม
อย่าพึ่ง
โอ้
อืม
เออหัว
เด้อแม่ลิง
ตะกี้บ่าวกับบ่าวรัดบ่าวเทินมาอยู่นี่สาวแล้วสาวเหลี่ย
สบายดีลูก
แล้วก็มา
มามามา
ลูกระบาวแดงอีกน้องดัดน้องโดอีก
เป่าลูก ป้าบังหำซอยตอนใหญ่นะ
สิเป็นง่าย ซอยจุ
ง่ายฮะ
เลี้ยวซอยจุเขายังเห็ดตอนนี้นะ
มา
อ่ะที่เอาบ่วงไป
ให้มันเอาใบบังยมมากิน
ไม่เฟือง
อ้าวบ่วงไปสิก็
จงไม่แพงเลย
เล่าเจ็บเขาก็เหยียบขา
อียสิก็
อาหารได้เลย
สดเลยมาเพี้ย
แล้วห้องปลาลูกกินน่ะ
ยิ่งขอทำการเลิกบาลูม
เฮ้ยลิงลิงก็อยากโถด ป้าน่ะพ่อเพิ่นน่ะบ่จัก
เนื้อปลาดำเนี่ยค่ะ
ต้องจักหน่อยหมัก
มึงบอกแล้วบอก
ปลาดำไปเลี้ยงงัว
เอาลูกอ่ะ
ห่อไปให้ปลาดำ
เอามามา มาหัวลูก
บ่มีใครไปบอกเด้ เดี๋ยวเมื่อหน้าทางเขาว่าเริ่มบอก
เยี่ยม เยี่ยมอีกได้
เยี่ยม
หนังตัก โอ้ยหนังมาหนังตักไอ้ครับบัด
ผู้ช่างส่งผมเนี่ย เป็นอีบีนโมได้บ่
หอมงอนมัน
เขาบ่ได้ให้ตับมันนำบ่
เบิ้ง
โอ้ย
หอมงอนมันอย่างติ
แม่นกัปตันกินเบิดแล้ววะ
บริวนี่นะซอยใส่นี่นะนี่
อามาอีกข่าวนะ
ของตับถอยยังนี่เด้นี่เด้
ตับบ่พอสองมื้อ
บ่ซอยตอนนี้เนาะเนี่ย
ก็น้อยน้อยสุดแล้วซ้ำ น้อยว่าก็บ่เป็นตะกินแล้วนะ
ถ้าจะเอาไปกิน
กิน ใหญ่ไป
นานๆมัน หมดกะ
นัวอยู่หนามมันนี่
นัวปะเนี่ย
นัวเป่งนัว
นัวได้
เนื้อมันบ่ทันออก
นั่งแล้ว
พี่มาพี่
ต้มจืด
ตกเด้อ
บอส
ตกมาบ่ได้
จังสิไปใส่เอาให้มา
อิ่มแล้วลูก อิ่มแล้ว
มาสิปอดมา
มือ
เสือปลาเหมาขึ้น
นั่งเลี้ยงพอ
น่ะ
เปลี่ยนสี แม่น
ไม่ได้เนาะ
โอ้หึ่นเกิน
มันอยู่ห่ม
มันหึ่นแห้งอยู่เสือ
เบิ้งผักขะแยงอัน
ของเฮาคือเด้งลื่นใบมันหนาตึกได้น่ะ
สีแหล่กับสีม่วงมันต่างกันยังไง
ใบมันหนาของเฮาน่ะ มันคือบางๆนะ นี่นะ
ผักมันร้าย
อืม
กินกับบูบด
นี่เอาข่าวมาลูก ร้อย นี่เอาข่าวใส่ อย่าไปจับแมว
แกกระเทียมนี่กินดับนี่แซ่บ
ร้อยร้อย
มีคน
เอายางมายุบผมขึ้นให้น้องเลยนี่
มีคน
ป่าเรามีกระเทียมน้อยเนาะ
บ่อยากมืออยากมือคือเป็นผี
ปีกน้อยๆ
นี่คือการตะกี้
อยากเป็นผีนะ
มาอยู่ฝั่งไทยหลายหลาย
อันนั้นแหละ
นี่การตะกี้หัวน้อยๆนะเอามาขาย
ว่างอัน
นี่มันใส่ กล้วยใส่ก้อยนะ
ไปเห็นบ่สาวานเอามาว่าง
อย่าเฮ็ดอันมันสิคูด
มีราคาไป
มันก็พูดไม่เคยเลย
น้อยๆน้อยๆเอาเลย
นั่นแหละกิน
นั่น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 
น้องเป็นหอบหืดแมวคือไอ้กับเด้อแต่ยังนอน นี่จะนอนนะแมว
น่ะไปขั้นมันน่ะ
ไม่อยากนอนกับแม่คือ
นั่นแหละมันก็เจ็บเหรอวะลูก
ตื่นนอนมานี่เสียงมันคากอืดอืดแมวสามน้ำมันขึ้นมานอนเอิกข่อย กูมือแมวตัวนั้น
มันแต่ละคนมัน
ตื่นมารู้สึกสีนักๆโลดในหน้าเอิกนี่มันขึ้นมานอนโคตร
อันนี้นี่นี่นี่
นอนน้ำตลอดน้ำเนาะอยากเหี่ยวกับปุ๊บ
ไปใส่ก็เอาไปนำไปนอนหน้าก็เอาไปนำ
หาตรงนี้เด้อ
มามามา
ที่นอนมัน
น้
มันโหมนอน
นี่
มันอยากเหี่ยวมันกับปุ๊บ
น่ะเอ้า
พูดนี่ลีแมวสามน้ำตัว
มาไว้
คอยเบิ่งเหนียวก็เห็นมันลงมา
บ่เคยได้แมวหูแบบมาจ้าเสือได้ตัวเดียวก็ตายอ่ะ
แม่นคือแมวให้
หมาไม่สิกัด
แม่นหางคอน
โอ้ยมันเจ็บนะมันสิกูดคนที่ดอก
วิโตก็มักแมวเด้อ
กอดมันละ
ใบอีหยังอัน
โอ้ผักบีป่า
ดี
แซ่บแซ่บนะ
กินไหม
ผมกว่ามือหายไรเลย
คมบ่
ผมอำลำพอดีนะบริคมกระดอเดียนะ
มันคือแฝดแนวนี้
เอาใบแฝงเก็บมา ปลูกไว้หน้าบ้านต้นนึงในสวนน้ำอยู่ต้น
ผักดีผักกะ
บางกอก
มันไม่ง่ายเมื่อตอนนั้นจะเป็นอะไร
บอส สบายดี
บางกอก
ไอ้บอยเอาไปปลูกต้นพึ่ง
ว้าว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 
เอาเมื่อยแม่เอาไปปลูก
อืม
เป็นมาปลูก
ลูกเราถึงเลย
มันเป็นยา ยาเขาทำมาปลูก คนไปถิงเขาได้ถือหนักนี่
ยาเบิดนั่นแหละ
จะแม่นจะปลอดภัยเนาะ
อืมมาอัน พวกอีหยังอัน หนวดมอกับอันใบกบอีแม่น่ะเกิดอีแหละ มันก็ลำไยว่าอัน
เป็นสมุนผอกสมุนไพรก็มันอาจสิห่าง
ว่าเฮือนเนาะ
เป็นหวาน
จักนาทีหรอวะ
13เนาะ
ว่าเป็นสมุนไพรเขาแห่งอนุรักษ์
โอ้
อันนี้ปัญหามันซะ
เบิ่งยาวแหละ
อืม
ถ้าแพงก็จะขอจบคลิปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อสบายด
สบายดี
สบายด
สบายีดี
ี
ลาปิดคลิป